นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รูปังชีรติมัจจานัง นามโคตังนะชีรติ ติ ขอถวายความเคารพ แด่หลวงปู่เจ้าคณะอำเภอตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกทุกรูปทุกทุกท่านขอเจริญพร ญาติโยม ที่ได้มาร่วมกัน ทำบุญให้แก่หลวงปู่ท่านในเวลาวันนี้ วันนี้เป็นโอกาสอันดี ที่อาตมาเอง ได้มา ที่จะแสดงธรรม ถวาย คุณแด่หลวงปู่ หลวงปู่ชุม หรือพระครูสุตตศิลาภรณ์ ที่ดันได้มรณะดับสังขารไป ด้วยวัยเก้าสิบ สอง พรรษาเจ็ดสิบ พรรษาสามสิบเจ็ด ร่างอันไร้วิญญาณ ฝากไว้ซึ่งคุณงามความดี ที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกัน ในการทำสิ่งที่ดีงาม เพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลให้แก่ หลวงปู่ท่าน วันนี้ การเทศนา ก็ใช้เวลาไม่มาก ก็จะไม่ได้อารัมภบท พูดคุยไปเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ต่อการทำกิจอย่างอื่นต่อไป ในวันนี้เราท่านทั้งหลาย จงมองมาข้างหน้า เห็นสิ่งที่ประดับประดาไปด้วยของที่สวยงาม ดอกไม้ หีบพระราชทาน ล้วนเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าทุกทุกคนทุกทุกท่าน เกิดขึ้นมา ตั้งอยู่ แล้วดับไป เป็นคติที่สอนใจพวกเราทุกทุกครั้ง ที่ไปงานศพ แต่พวกเราไม่เคยคิดเลยว่า สักวันหนึ่ง เราก็จะไปนอนสงบนิ่งยุบอยู่ณ สิ่งเหล่านั้น คือเบื้องหน้าเรา เป็นสัจธรรมที่มองให้บอก ให้ออกบอกตัวเองให้ได้ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ร่างกายของเราไม่เที่ยง หลีกเลี่ยงเสียให้พ้น อนัตตาไม่ใช่ตน อย่ากังวลว่าเป็นของเรา เมื่อความไม่เที่ยงเกิดขึ้น ความทุกข์ก็ตามมา สภาพทั้งหลายมีความทุกข์อยู่เบื้องหน้า จะทุกข์มากหรือทุกข์น้อย พวกเราท่านทั้งหลายก็เจอกัน แต่ สัตว์โลกนี้ ย่อมปรารถนาสิ่งเดียวกันคือความสุข แต่ความสุขนั้น มิอาจ สร้างสิ่งที่ถาวรได้ สักประเดี๋ยวประดาวความทุกข์ก็ตามมา ให้เราพิจารณาเห็นในเบื้องหน้าเรานี้แหละ ท่านหยุดแล้วซึ่งความสุข ท่านหยุดแล้วซึ่งความทุกข์ ท่านหยุดทุกสิ่งทุกอย่างในการงานที่มนุษย์เราพึงกระทำพึงทำ ด้วยหลักแห่งกาม ความใคร่ในความเห็น ด้วยหลักของเกียรติ ที่มนุษย์เราต้องการ ในหลักของการกระทำมาหากินคือกิน ท่านหยุดชะงักลงเพียงเท่านี้ เราท่านทั้งหลาย จงระลึกเสมอว่าณเบื้องหน้าของเรานั้น ร่างกาย อันไร้สิ่งที่ เจือไปด้วยความรู้สึก ขณะนี้ไม่มีแล้ว นอกจากสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่คือบาปและบุญที่จะส่งท่านไป ส่งท่านไปสู่ความสุขก็คือบุญกุศลที่ท่านได้สร้างมา ได้สร้างสิ่งที่เป็นศาสนสถานณวัดป่า กุดจิกแห่งนี้ สร้างสิ่งที่ประทับ ไว้ ในวัดป่ากุดจิกแห่งนี้ สร้างสิ่งที่เห็น แล้วประจักษ์ในความดีในบุญในกุศลที่ท่านสร้างไว้ณสถานที่ตรงนี้ เรามองเห็นตรงนี้นี่หรือคือบุญกุศลที่จะส่งท่าน ไปสู่ภพภูมิอันดีงาม ส่วนบาปนั้นหาไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นแก่ท่าน ทุกๆสิ่งทุกอย่าง มันล้วนอยู่ในสภาพนี้เพราะทุกๆสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่อนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่บุคคลเราเขา เราไปสมมุติ เป็นตนเองว่าอัตตา อัตตา จนในที่สุดความทุกข์ก็มากเพราะเราไปแบกอัตตาในตัวตนของตน ถ้าเราคลายอัตตาลงมองให้เป็นความเป็นจริงว่าทุกสิ่ง ของเรานั้นเป็นเพียงแค่อนัตตา เราก็จะพบหนทางของความสุข ความสุขที่หลวงปู่ท่านอยากให้เห็น อยากให้พวกเราได้เห็น ก็คือความสุขที่ใจ ไม่ใช่ความสุขที่กาย สิ่งสำคัญอยู่ตรงที่ใจ เมื่อวันนั้นพวกเราก็ได้ฟังเทศน์ ท่านอาจารย์ พระครูอรัญธรรมภานี ท่านได้สอนในเรื่องจิต เพื่อให้แก่พวกเราได้เล็งเห็นในความเป็นจริงที่จิตมันปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมันปรุงแต่งแล้วอะไรล่ะ อะไรที่เกิดขึ้นแก่เราล่ะ บางคนก็ปรุงในความอยากมีอยากได้ บางคนก็ปรุงในความสร้างแต่ทุกข์ให้แก่ตนเอง บางคนก็ปรุงพอดิบพอดี ไม่หวานเกินไปไม่เค็มเกินไป พอดีพอดี นี่แหละสิ่งที่อยากจะเตือนในเวลาอันน้อยนิดนี้ ให้แก่พวกเราได้มองเห็นสัจธรรมที่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นณสิ่งตรงนี้